สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกท่านก็กลับมาอีกแล้วนะคะ กับแก้มและคุณรุ่งรถสวยมีนบุรีที่จะพาท่านผู้ชมเนี่ยมาดูรถบ้านสภาพดี ราคาย่อมเยาและใช้งานกันได้ไปยาวๆกันแล้วค่ะ แล้วรถที่แก้มอยากจะมานำเสนอในคลิปนี้นะคะ บอกเลยว่าตอบโจทย์สายประหยัดสาย eco นะคะ งบสบายกระเป๋าแต่ว่าใช้งานได้ในระยะยาวนะคะ พอขับไปทำงานกลับบ้านรับส่งลูกได้นะคะ กับคันนี้เลยค่ะ Mitsubishi Mirage หนึ่งจุดสอง จี แอล เอ็กซ์ ปี สองพันสิบสอง นั่นเองค่ะท่านผู้ชมได้เป็นสีดำด้วยนะคะ รถบ้านมือเดียวสภาพดีไมล์น้อยเข้าการบำรุงทุกรอบระยะกันเลยนะคะ รถคันนี้นะคะ ราคาเนี่ยก็ eco ตามรถเลยค่ะ เพียงแค่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นนะคะ ท่านผู้ชมแต่ว่าต้องชำระด้วยเงินสดหรือว่าการโอนอย่างเดียวแล้วนะคะ เพราะว่าไม่สามารถจะไฟแนนซ์ได้แล้วนะคะ กับน้องจิ๋วคันนี้ค่ะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ เดี๋ยวแก้มจะพาท่านผู้ชมเนี่ยมาดูสภาพรถกันดีกว่านะคะสำหรับใครที่กำลังมองหารถนะคะ ต้องการใช้เร่งด่วนนะคะ แต่ว่ามีงบประมาณจำกัดนะคะ ลองดูคันนี้ได้เลยค่ะ ตัวถังนะคะสีเต็มนะคะ สีดำสดสวยเงาวิบวับเลยนะคะ และที่สำคัญตัวโคมไฟนะคะ แท้เดิมโรงงานค่ะ ท่านผู้ชมค่ะ ไม่มีขุ่นไม่มีมัวนะคะ ไฟติดครบทุกดวงรับประกันค่ะ แล้วรถคันนี้นะคะ ก็จะมีสเกิร์ตรอบคันนะคะ ตกแต่งโดยเจ้าของเดิมเนาะท่านผู้ชมก็เพื่อความสวยงามนะคะ ตัวกระจังหน้าแล้วก็ดีไซน์หน้ารถนะคะ ก็เรียบๆหรูๆง่ายๆอย่างนี้เลยนะคะ ไม่เยอะไม่แยะจนเกินไปนะคะ เป็นสีดำล้วนแบบ simple simple ไม่มากมายนะคะ มาเดี๋ยวให้ดูตัวล้อแม็กอลลอยกันบ้างดีกว่านะคะแม็กอลลอยนะคะ ไม่ใช่ของโรงงานแล้วนะคะ เจ้าของเก่าเนี่ยได้ทำการตกแต่งนะคะ เปลี่ยนตัวแม็กอลลอยใหม่นะคะท่านผู้ชม ในส่วนของเส้นยางนะคะสี่เส้นเนี่ยยังใช้งานได้อีกยาวๆเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะ และมาในส่วนของดีไซน์ตัวถังกันบ้างนะคะ เป็นสีดำล้วนๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวกระจกมองข้างหรือว่าตัวถังโดยรวมนะคะท่านผู้ชม แต่จะมีแค่ตัวด้ามจับประตูเท่านั้นนะคะ ที่เป็นดีไซน์โครเมียมนะคะท่านผู้ชมค่ะนี่เลยจ้ะ แล้วก็จะมีตัวกันสาดเนาะ เล็กๆน่ารักน่าใจค่ะ เดี๋ยวให้ดูภายในเบื้องต้นนะคะ สภาพนะคะ สวยสดนะคะ ไม่ด่างแดดแดดไม่เลียไม่แข็งกระด้างนะคะท่านผู้ชมเป็นสีดำนะคะ รถคันนี้เนี่ย all black กันเลยทีเดียวเชียว แล้วเดี๋ยวให้ดูองค์ประกอบของฝั่งคนขับฝั่งขวากันก่อนนะคะ กล้องมันจะได้เห็นอย่างชัดๆเนาะนี่เลยจ้ะก็จะมีตัวปุ่มปรับกระจกมองข้างแบบไฟฟ้านะคะ แล้วก็ตัวกุญแจเนี่ยเป็นระบบรีโมทปกตินะคะ ยังไม่ใช่ระบบ keyless นะในส่วนของเบาะนะคะท่านผู้ชมเป็นเบาะผ้าแท้เดิมโรงงานนะคะแล้วเป็นระบบปรับพับแบบแมนนวลนั่นเองนะคะท่านผู้ชมค่ะ มาเดี๋ยวทีนี้แก้มให้ดูตัวแผงประตูของที่นั่งผู้โดยสารตอนหลังกันบ้างนะคะ นี่ง่ายๆเรียบๆนะคะ ใช้งานง่ายไม่เยอะไม่แยะค่ะ นี่เลยจ้ะเรียบๆอย่างนี้เลยนะคะเหมาะสำหรับสายที่แบบว่าเออเรียบๆง่ายๆไม่ชอบการตกแต่งมากมายนะคะเพราะร้านเราก็เน้นรถสภาพเดิมๆอยู่แล้วเนาะนี่แล้วก็มีระบบล็อกเด็กให้นะคะ เห็นจิ๋วๆอย่างนี้รับส่งลูกก็มีความปลอดภัยสูงอยู่นะคะ และในส่วนของภายในเบื้องต้นนะคะ กว้างขวางพอสมควรเลยค่ะ เดี๋ยวแก้วจะนั่งโชว์ให้ดูด้วยนะคะ ว่ารถจิ๋วคันนี้ภายในเนี่ยไม่อึดอัดเลยค่ะ เดี๋ยวให้แก้มดูท้ายรถกันดีกว่า ไม่ใช่ให้แก้มดูดิ ให้ท่านผู้ชมเนี่ยมาดู แก้มเดี๋ยวจะให้ท่านผู้ชมมาดูท้ายรถนะคะ นี่คือดีไซน์ท้ายรถของ Mitsubishi Mirage คันนี้นะคะท่านผู้ชม all black กันเลยทีเดียวเชียวนะคะ แล้วไฟท้ายเนี่ยสีสวยสดไม่มีขุ่นนะคะท่านผู้ชมค่ะ และมีที่ปัดน้ำฝนด้านหลังให้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยกระจกหลังเนี่ยไม่ขุ่นไม่มัวไม่มีฝุ่นแน่นอน ถ้าท่านผู้ชมหมั่นทำความสะอาดนะคะ แล้วก็จะมีตัวสปอยเลอร์นะคะ ไฟเบรกดวงที่สามมีครบนะคะ เดี๋ยวให้ดูตัวท้ายรถกันบ้างนะคะ เปิดง่ายนะคะ ตามดีไซน์รถปี สองพันสิบสอง เนาะ นี่เลยจะเปิดเข้ามานะคะ สวยงามค่ะท่านผู้ชมพร้อมใช้งานเลยนะคะ ท้ายรถกว้างขวางนะคะ บรรจุสัมภาระได้มากพอสมควรเลยค่ะ เปิดเข้ามาด้านในนะคะ ก็จะมีตัวล้ออะไหล่นะคะ นี่เป็นล้อสำรองนั่นเอง แล้วก็พวกอุปกรณ์เครื่องมือชุดแม่แรงต่างๆของทาง Mitsubishi ที่มีมาให้นะคะ พร้อมใช้งานเลย แล้วนี้ก็เป็นพวกแบบถาดใส่สัมภาระทั้งหลายทั้งมวลเนาะแต่ว่าเชือกมันหายไปไหนหนึ่งข้างนะคะ ก็ปล่อยมันไปก่อนเนาะ ก็จะประมาณนี้นะคะมาเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวแก้มพามาดูตัวถังอีกฝั่งหนึ่งนะคะท่านผู้ชมค่ะฝาเปิดถังน้ำมันก็จะอยู่ฝั่งซ้ายนะคะ ตามคอนเซปต์พวกรถโซนเอเชียของเราเนาะนี่เลยจ้ะแต่ว่ารถคันนี้มีตำหนินิดนึงนะคะ นี่มีรอยมีแบบลักยิ้มน่ารักน่าใจนะคะท่านผู้ชมให้เป็นเสน่ห์ของน้องไปนะคะ เดี๋ยวให้ดูตัวอ่าตัว book กันดีกว่านี่ มาดูตัว พวกสมุดรับประกันแล้วก็พวกคู่มือการใช้งานนะคะ แฟ้มเป็นของ Mitsubishi แท้ๆเลยนะคะท่านผู้ชมอู้ตาย หล่นเลย อู้ตาย หล่นไปอีกเลย นี่เลยจ้า สมุดคู่มือการใช้งานนะคะของ Mirage ถ้าใครเนี่ยมีข้อสงสัยกับการใช้งานรถคันนี้ก็สามารถที่จะเปิดหนังสือเล่มนี้ดูได้นะคะ ก็มันจะอยู่ที่คอนโซลหน้ารถนะคะ ช่องเก็บของด้านหน้าของผู้โดยสารตอนหน้านั่นเองนะคะ เดี๋ยวถัดไปแก้มจะพาท่านผู้ชมเนี่ยมาดูข้างในกันดีกว่านะคะ ว่าข้างหน้าเนี่ยมีองค์ประกอบอะไรบ้างนะคะ แล้วก็สภาพโดยรวมนะคะ รวมไปถึงเบาะหลังกันด้วยค่ะ เข้ามาด้านในกับตัว Mirage แล้วนะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวแก้มเนี่ยจะ pop up ตัวหน้าปัดเรือนไม้ให้ท่านผู้ชมดูก่อนเลยนะคะว่าเป็นหน้าจอแบบอนาล็อก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ กับมินิดิจิตอลที่โชว์เลข miles นะคะ เลขไมล์เนี่ยวิ่งไปเพียงแค่ หนึ่งแสนสองหมื่น กว่ากิโลเท่านั้นนะคะ กับรถ Mirage ปี สองพันสิบสอง คันนี้ เป็นไมล์แท้ด้วยนะคะท่านผู้ชมและที่สำคัญเจ้าของเดิมเนี่ยบำรุงตลอดทุกรอบระยะเลยนะคะ เพราะฉะนั้นในเรื่องของตัวเครื่องยนต์แล้วก็ทุกอย่างของรถคันนี้นะคะ ปลอดภัยแน่นอนค่ะ สะอาดตั้งแต่ภายนอกยันภายในนะคะ เอาอวัยวะยันเปลือกนอกกันเลยทีเดียวเชียว เดี๋ยวให้ดูตัวพวงมาลัยนะคะท่านผู้ชมพวงมาลัยง่ายมากนะคะ เป็นพวงมาลัย power ปกติทั่วไปเลยค่ะ พวงมาลัยแท้เดิมโรงงานนะคะท่านผู้ชมและมีแอร์แบ็กนะคะเห็นนี้ความปลอดภัยยังมีค่ะ ก็จะมีแอร์แบ็กสำหรับคนขับนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคนขับนะคะ ยิ่งกว่ากัปตันของรถเลยนะคะท่านผู้ชมค่ะความปลอดภัยก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ ก็เป็นพ่อทีมแบกลูกทีมไปนะคะ มาค่ะเดี๋ยวทีนี้แก้มจะให้ดูในส่วนของแผงหน้ากันบ้างนะคะ เป็นสีเทาค่ะท่านผู้ชมสภาพดีสวยสดไม่มีคราบกาวเหลืองไม่มีคราบสติกเกอร์แล้วก็ไม่มีรอยขีดข่วนจากอุปกรณ์มีคมหรือว่ากรงเล็บสัตว์หรือว่าเล็บคนนะคะ ในส่วนของช่องแอร์นะคะ ไม่มีตำหนิเลยค่ะนี่ตัวช่องแอร์นะคะครีบแอร์เนี่ยไม่มีไม่มีโทรมนะคะ ไม่มีแตกไม่มีหักเลยค่ะแอร์กลางนะคะ ก็โอ้โหเย็นฉ่ำเลยค่ะท่านผู้ชมตัวครีบอะไรใดๆก็ไปทางเดียวกันหมดเลยนะคะ ไฟฉุกเฉินตรงกลางนะคะ ใช้งานง่ายมากๆ ในส่วนของคอนโซลกลางนะคะ ด้านบนนี้ก็โอ้โหใช้งานง่ายยิ่งกว่าง่ายอีกค่ะ เพราะว่าเป็นตัว audio ธรรมดาเลยนะคะ แล้วก็แอร์ค่ะอู้ใช้งานง่ายมากนะคะ ก็คืออันนี้คือช่องลมแอร์ต่างๆนะคะ จะหน้าจะหน้าเท้าหรือว่าจะเท้าอย่างเดียวก็ย่อมได้ค่ะ แล้วก็ตัวปรับตัวความแรงของแอร์นะคะไม่ยากเลยง่ายสุดๆเลยนะคะเราก็จะมีตัว Power Outlet นะคะ อยู่ตรงฝั่งซ้ายมือของคอนโซลกลางด้านล่างนี้ค่ะ สิ่งอำนวยความสะดวกเล็กๆ น้อยๆที่มีให้นะคะ มีครบหมดเลยตามคอนเซปต์ของรถทุกคันที่มีนะคะ เกียร์เป็นเกียร์ออโต้แท้เดิมโรงงานใช้งานง่ายมากๆเลยนะคะ ไม่มีตัวกดด้วยนะคะ เราก็ไหลปืดๆไปตามใจชอบเลยนะคะ ในส่วนของเบรกมือนะคะ ใช้งานง่ายมากนะคะ นี่ดึงลงง่ายดึงขึ้นง่ายนะคะท่านผู้ชมไม่ต้องออกแรงเยอะเลย และมีช่องวางขวดน้ำตรงกลางนะคะ ตัวนี้จะไม่มีช่องเก็บของตรงกลางนะคะ เป็นสิ่งนี้แทนนะและในส่วนของเบาะค่ะ เป็นเบาะผ้าเดิมโรงงานนะคะ ทั้งคันเลยค่ะ ตัวเบาะเนี่ยคือเป็นเนื้อผ้าที่ตึงฟูเด้งสวยเชงกระเดไม่มีแตกไม่มีปรินะคะท่านผู้ชมไม่อมฝุ่นด้วยเพราะว่าร้านเราเนี่ยคลีนให้หมดเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นเบาะสีเทานะคะ แล้วก็มีแบบลวดลายตามคอนเซปต์ของ Mirage นะคะแล้วมาในส่วนขององค์ประกอบด้านบนกันบ้างค่ะ ง่ายๆเรียบๆเลยนะคะ ไฟอ่านแผนที่นะคะ สว่างนะคะ สีขาวจั่วเลย และในส่วนของแผงบังแดดนะคะ เป็นวัสดุของโรงงานโดยแท้ค่ะเดิมๆเลย ฝานะคะ กระจกก็คือไม่มีแตกไม่มีหักไม่มีตำหนิไม่ชำรุดตัวกระจกใสไม่มีร้าวนะคะ แต่ก็จะมีแค่ฝั่งของคนขับเท่านั้นนะคะ ของคนนั่งด้านหน้าเนี่ยคือไม่มีนะคะ เอาไว้บังแดดเฉยๆนะคะ เพื่อความแบบสะดวกสบายน่ารักไม่เยอะไม่แยะนะคะ ในส่วนของกระจกมองหลังนะคะ นี่สวยงามอร่ามมากนะคะ ตัวปรับแสงอยู่ด้านหลังนะคะ รถข้างหลังเปิดไฟสูงอย่าไปกลัวค่ะท่านผู้ชมค่ะ มีให้หมดเลยนะคะถัดมาเดี๋ยวแก้มพาท่านผู้ชมเนี่ยไปดูความกว้างของเบาะหลังกันบ้างดีกว่านะคะ กับรถ Mirage ค่ะ ขึ้นมาด้านบนกันแล้วนะคะท่านผู้ชมกับที่นั่งผู้โดยสารตอนหลังนะคะ ถึงแม้จะเป็นรถอีโคคาร์มินิมอลมินิใจแต่ข้างหลังไม่มีนีนะคะท่านผู้ชมกว้างขวางปลอดโปร่งมากๆเลยค่ะ บอกเลยว่าแบบโอ้ยสบายมากนะคะ แบบว่าขึ้นรถมาเหนื่อยๆก็นี่คอเป็นปลาทูแม่กลองกันได้เลยนะคะท่านผู้ชมค่ะกว้างขวางมากๆแล้วตัวเบาะบอกเลยว่าตึงสวยเด้งนะคะเบาะเดิมโรงงานอย่างที่แก้มกล่าวไปนะ legroom นะคะ กว้างพอสมควรเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นผ้ายางหรือว่าตัวพรมผ้านะคะ ก็ clean ให้หมดเรียบร้อยแล้วนะคะท่านผู้ชมเพราะฉะนั้นเนี่ยไร้กังวลเลยนะ และตัวเพดานนะคะ ไม่มีคราบเลยนะคะท่านผู้ชมนี่ไม่มีอมน้ำไม่มีอมฝุ่นนะคะ ไม่มีน้ำค้างสนิมตกไม่มีเลยค่ะ สวยงามมากๆแบบใช้งานง่ายมากท่านผู้ชม แล้วก็มีตัวแบบใส่บงใส่ belt อะไรใด ๆนะคะ เอาพอใช้งานได้นะคะ กับรถอีโคคันนี้ค่ะ นิดเดียวเอง <laughs> เดี๋ยวพาไปดูเครื่องยนต์กันดีกว่าค่ะ มาดูอวัยวะภายในของน้องกันดีกว่าค่ะท่านผู้ชม ไม่ว่าจะเป็นตัวเครื่องยนต์นะคะ สายต่างๆนะคะ บอกเลยว่า คิว ซี Checked โดยโรงงานนะคะท่านผู้ชมนี่มีหมดเลยนะคะ ตัวสีเหลืองสีขาวนะคะ สีน้ำเงินสีแดงสีส้มอะไรก็ว่าไปนะคะ โรงงานก็เช็คให้แล้วและทางร้านเราก็ได้ตรวจสอบให้เช่นกันนะคะ ก่อนที่จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมเนี่ยได้ดูกันนะคะ ในส่วนของหัวน็อตนะคะ ไม่มีขยับเลยนะคะ สีเดิมโรงงานทั้งคันนะคะ สีเต็มค่ะท่านผู้ชมค่ะ ตัวคอจิ้งหรีดนะคะ ไม่มีบุ๋มไม่มียุบเพราะรถคันนี้ไม่มีอุบัติเหตุไม่มีจมน้ำไม่มีพลิกคว่ำนะคะ ตัวแก้มนะคะน็อตแก้มไม่มีขยับเลยค่ะ มาดูคานกันบ้างนะคะ นี่คือสภาพของคานเดิมโรงงานตัวอาร์คตอกเรียงกันอย่างสวยงามนะคะท่านผู้ชม แก้มอีกฝั่งหนึ่งนะคะ เช่นกันค่ะนี่ไม่มีแบบว่าไม่ไม่พังไม่ยับเลยนะคะ รถคันนี้นี่บอกว่าเลยดูแลดีมากๆเลยค่ะ เจ้าของเดิมก็บำรุงทุกรอบระยะด้วยนะคะ ที่สำคัญเนาะและนี่ค่ะสติกเกอร์โรงงานนะคะ Mitsubishi Motor ค่ะ แล้วก็ตัวฝากระโปรงนะคะ ไม่มีรอยบุบรอยยุบเลยนะคะ เดี๋ยวถัดมาค่ะแก้จะพาท่านผู้ชมเนี่ยมาดูการเคลื่อนไหวของเครื่องยนต์นะคะ ขณะที่สตาร์ทรถแล้วก็เดี๋ยวให้ฟังเสียงกันด้วยค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะกับการรีวิว Mitsubishi Mirage ของคันนี้นะคะท่านผู้ชมโอ้โหบอกเลยว่าสั้นกระชับรวดเร็วนะคะสำหรับสายประหยัดกันเลย เดี๋ยวแก้มขออนุญาตทบทวนราคาเงื่อนไขการซื้อขายพิกัดสถานที่แล้วก็ช่องทางการติดต่อในส่วนสุดท้ายนี้นะคะ แก้มขอทวนราคาอีกครั้งหนึ่งนะคะ ว่าเราตั้งไว้เพียงแค่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นนะคะ และได้เป็นรถบ้านมือเดียวสภาพดีเหมาะสำหรับสายรีบเร่งที่ต้องการหารถใช้แบบเร่งด่วนนะคะสำหรับไปทำงานนะคะ ไปกลับใกล้บ้านหรือว่าจะไปส่งลูกอะไรอย่างนี้เนาะได้หมดเลยนะคะสำหรับรถคันนี้เนาะเงื่อนไขการซื้อขายนะคะชำระด้วยเงินสดเท่านั้นนะคะ หรือว่าเงินโอนก็ได้ค่ะท่านผู้ชมไม่สามารถจะไฟแนนซ์ได้แล้วนะกับรถอีโคคาร์คันนี้นะคะ ในส่วนของตัวพิกัดสถานที่นะคะ ถ้าอยากจะมา test drive หรือว่าอยากจะมาดูสภาพรถด้วยตาเนื้อของตัวเองเลยนะคะ มาได้เลยค่ะ คุณรุ่งรถสวยมีนบุรีนะคะ อยู่ตรงสี่แยกไฟแดงมีนบุรีฝั่งตรงข้ามโรงพยาบาลสินแพทย์เสรีรักษ์จังหวัดกรุงเทพนั่นเองค่ะ หรือใครนะคะ อยากจะขับรถมาหาที่ร้านเราปัก Google Map มาได้เลยนะคะ พิมพ์เลยค่ะ คุณรุ่งรถสวยมีนบุรีมันก็จะขึ้นมาในข้อมูลสถานที่ให้เลยนะคะ ในส่วนของช่องทางการติดต่อนะคะ นอกจากเบอร์หัวสายบนที่แก้มแปะไว้ตลอดทั้งคลิปแล้ว สามารถติดต่ออีกเบอร์หนึ่งด้านล่างนี้ไว้ได้นะคะ แก้มก็แปะไว้ให้แบบ full option เลยเนาะ หรือใครที่สะดวกทักทางโซเชียลแพลตฟอร์มนะคะ เพื่ออยากจะดูรูปนิ่งนะคะ หรือว่าข้อมูลที่เป็นลายลักษณ์ตัวอักษรนะคะ สามารถทักมาได้เลยนะคะ add มาที่ ไอ ดี Line Facebook แล้วก็ TikTok ได้เลยค่ะ ตอบทุกช่องทางนะคะ ในส่วนของการเปิดบริการนะคะ ร้านเราเปิดบริการทุกวันนะคะ ตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงจนถึง สองทุ่มค่ะ แต่ทางนี้ทั้งนั้นนะคะ เวลาเปิดปิดของเราเนี่ยค่อนข้างยืดหยุ่นกันเลยทีเดียว เพราะว่าเป็นธุรกิจเล็ก ๆ ที่ทำกันเอง อยากจะมาก่อน สิบเอ็ดโมงหรือว่าหลัง สองทุ่มก็ได้นะคะ เพียงแค่โทรหรือว่าทักมาติดต่อ คุยกันเรื่องเวลาก่อนนะคะ จะได้เตรียมตัวกันถูกค่ะ และในส่วนสุดท้ายนี้แล้วจริงๆนะคะ ใครที่ดูมาถึงจุดนี้และดูตลอดทุกๆคลิปที่ตามเรามานะคะ ก็ติดตามเป็นกำลังใจให้แก้มและคุณรุ่งรถสวยมีนบุรี เพื่อเป็นการถ่ายทำคลิปรถบ้านสภาพดีของร้านเราเพื่อให้ท่านผู้ชมได้ดูกันต่อไปค่ะ หรือใครที่เคยพลาดสินค้าของทางร้านเราไปนะคะ และแบบอยากได้ต่อนะคะ แต่ว่าแบบเออมาติดตามกันว่าจะเป็นรถรุ่นไหนที่อยากจะมานำเสนอนะคะ เพราะว่าร้านเราแรนดอมมากๆค่ะ เพราะเราเน้นสภาพเป็นหลัก กดกระดิ่งนะคะ ข้างๆปุ่มติดตามได้เลยค่ะ เวลาแก้มอัพคลิปปุ๊บเนี่ยมันก็จะเด้งไปที่อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ของท่านทันทีเลยนะคะสำหรับ Mitsubishi Mirage คันนี้แก้มขอลาไปก่อนนะคะ คันหน้าจะเป็นคันไหนต้องรอชมกันค่ะ แก้มและคุณรุ่งไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย